บางทีความสุขอาจอยู่ตรงนี้ อยู่ในความที่เราเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ขอทุกท่านจงคิดดูให้ดี ความสมหวังชั่วคราว ในสิ่งที่ต้องสูญเสียตลอดไป อาจไม่ใช่หนทางแห่งความสุขที่เราทุกคนตามหา สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง ล้วนเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต น่าแปลกที่เราไม่เคยตั้งคำถามอะไรในวันที่เราสมหวัง แต่ในวันที่ผิดหวัง เรากลับมีคำถามมากมาย หลายคนรู้สึกสับสน เฝ้าสงสัยว่าทำไมต้องเป็นฉัน จิตใจคนเราเป็นของละเอียดอ่อนซับซ้อน การทำใจยอมรับกับอะไรบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ในวันที่ชีวิตพบสุข เราจึงไม่ควรชะล่าใจ ปล่อยใจให้ไหลหลง ล่องลอยไปกับสิ่งลวงตาอย่างไร้สติ ที่จริงแล้วของอะไรอะไรก็อยู่กับเราไม่นานนัก ทั้งผู้คนวัตถุสิ่งของเกียรติยศ อำนาจชื่อเสียง รวมไปถึงสภาพร่างกาย แม้กระทั่งความรักหลงไหลในแบบหนุ่มสาว ของพวกนี้ก็ไม่ได้ยืนยาวจีรังอะไรนักหนา ทว่ามันก็มีอำนาจดึงดูดของมันอยู่ มันหลอกให้เราชอบ หลอกให้เราเชื่อ ให้เรายึดถือมันเป็นสรณะ ว่าชีวิตคงขาดมันไม่ได้ แล้วเราก็เอาแรงใจทั้งหมดของเราเข้าไปผูก นำมันมาเก็บไว้ เพื่อให้คุณให้โทษกับตนเอง กระทั่งใช้มันเป็นมาตรชี้วัดตัดสินผู้อื่น ทั้งที่ความจริงแล้ว เราทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน เราทุกคนเหมือนกันด้วยความแก่ความเจ็บและความตาย เท่าเทียมกันด้วยความเป็นส่วนหนึ่งของความชั่วคราว เป็นความชั่วคราวที่เราไม่อาจปฏิเสธ ลองคิดดูดีๆ อีกไม่เกิน100 ปีนับจากนี้ เราทุกคนจะต้องตายกันทั้งหมด ทว่าโลกก็ยังหมุนเวียนต่อไป โลกไม่เคยเศร้าเพราะเราตายจาก ไม่เคยไว้อาลัยอะไรให้เรา พระอาทิตย์ยังขึ้น เหล่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ยังคงหาอาหารเลี้ยงชีพของมันต่อไป มนุษย์บนโลกยังคงเกิดใหม่รุ่นแล้วรุ่นเล่า ทั้งหมดก็ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ ถึงวันนั้น ทุกๆสิ่งที่เราเคยสำคัญมั่นหมาย สิ่งซึ่งเคยบันดาลทั้งความดีใจเสียใจให้เรา สิ่งซึ่งเราเคยหวงแหนภูมิใจ แก่งแย่งชิงดีชิงเด่น จะยังสำคัญสำหรับเราอยู่อีกไหม ไม่รู้ว่าถึงวันนั้นเราจะกลายเป็นอะไรไปแล้ว วันคืนผันผ่าน ในแต่ละวัน โปรดคิดอย่างนี้ไว้บ้างก็ดี บางทีชีวิตนี้เราอาจมองเห็นอะไรอะไรมากกว่าที่เคยเห็น อาจดิ้นรนทุรนทุรายน้อยลง อาจเสียใจผิดหวัง เบียดเบียนกันน้อยลงกว่านี้อีกมาก บางทีความสุขอาจอยู่ตรงนี้ อยู่ในความที่เราเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ขอทุกท่านจงคิดดูให้ดี ความสมหวังชั่วคราว ในสิ่งที่ต้องสูญเสียตลอดไป อาจไม่ใช่หนทางแห่งความสุขที่เราทุกคนตามหา